โอ้ปลาครับปลาอุ้ย จมนะครับ จมดินอ่อนมากเลยนะครับ
Wow.
สวัสดีครับ <coughs> วันนี้กำลังจะไปหาปลากันนะครับ บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ ทางก็ชันมากครับ เป็นหินนะฮะ ถ้าล้มมานี่ก็เจ็บ <laughs> เราจะไปหาแหล่งน้ำกันนะครับ เพื่อหาปลาครับ คนนึงก็ล่วงหน้าอยู่นู่น เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ ทางค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับ ก็มีทั้งหินทั้งดินนะครับ ลื่นๆ <laughs> เดินค่อนข้างไกลเหมือนกันนะฮะ ก็ได้ชมบรรยากาศข้างทางไปด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับเพื่อน ธรรมชาติเต็มๆเลย มาก็ผ่านคอกวัวนะครับ บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ เป็นธรรมชาติมากครับ เดินมาก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ก็ได้ชมธรรมชาติสวยงามมากครับ เห็นธรรมชาติแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากครับกับสองข้างทางที่ไปนะครับ ดื่มด่ำกับธรรมชาติจริงๆครับ นี่ก็จะเป็น บัฟฟาโลนะครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้ลูกอะไรนะครับ ข้างทางเห็นดกเลยนะครับ ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ลูกดกเลย ยังไม่ถึงครับเป้าหมายของเรา <laughs> เส้นทางก็เลอะครับขรุขระก็ประมาณนี้ โอ้ธรรมชาติเต็มๆครับ นี่ก็มาถึงแหล่งแล้วนะครับ นู่นครับ <laughs> มีแพะเต็มนะครับ แพะเขาปลูกแพะ เอ๊ะเขาเลี้ยงแพะ <laughs> ทั้งแพะทั้งควายนะครับ <coughs> บัฟฟาโลเยอะ <laughs> บรรยากาศสุดยอดครับ เหมาะการตั้งแคมป์มากเลยครับ หลังเขื่อนป่าแดงครับ นี่ครับแหล่งเราจะทอดแหกันหว่านแหกันตรงนี้นะครับ แถวบ้านผมจะเรียกทอดแหนะครับ อืม นะครับ อันนี้ก็จะน้ำน้ำนี่ก็จะส่งไปที่เขื่อนป่าแดงนะครับ อันนี้เป็นต้นทางที่น้ำน้ำจะไปนะ อันนี้ก็เราจะลงครับ ดูน้ำก่อนนะครับ เป็นน้ำไม่ไม่ลึกนะครับเป็นน้ำตื้นๆ พอลงน้ำมาก็สัมผัสได้เลยนะครับว่าปลาที่นี่เยอะจริงๆครับวิ่งชนขาแบบเรามองเห็นตัวได้ครับบางตัวเราก็ตะครุบเอาเลยครับ ตอนนี้กักดานอยู่นะครับ กลัวปลาจะวิ่งนะครับ เหมือนจะมีปลาแล้วนะครับ มีปลามาแล้วนะครับ โอ้ ทางนู้นก็หวานแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หวานนะครับ ลากมาดูครับ โอ้ปลาเยอะเลยครับโอ้โหโอ้ปลาครับปลาอุ้ย โอ้สวยงามมากครับ ตัวนี้ผมติดดินนะครับ
ถูกไหมถูกไหม คุณคุณเคยคัดดักหรือว่าเด้อ
นะครับ โอ้ปลา เขาเรียกปลาอะไรนะครับเนี่ย ปลา ปลาสร้อยนะครับ ถ้าเป็นสีทองก็สร้อยทองนะครับ <laughs> จมนะครับจมดินอ่อนมากเลยนะครับ <laughs> จมดินนะครับจมดิน ใส่เลยครับใส่เลย จัดไปครับ บัดนี้น้อยครับ นี่ครับปลาเยอะเลยครับเนี่ย มันอยู่ข้างเนาะ นั่นนั่นนั่น ก็จะมีปลาวิ่งเยอะแยะเลยครับ บางตัวเราใช้ไม้ตีเอานะครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นแพะนะครับ หว่านแห ถือว่าโอเคอยู่เนาะ กระโดดตะครุบ ปลาเจ็บหลัง <laughs> โดดตะครุบ เจ็บ <laughs> อันนี้คือแผนสองนะครับ ก็จะตั้งหลักกันตอกหลักกันก่อนแล้วก็จะขึ้นไปไล่ปลามานะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเยอะครับก็พอกันกินอยู่ครับ ก็จะมีปลา มีปลาช่อนด้วยนะ ส่วนมากก็จะเป็นปลาอะไรนะเขาเรียกอะ ปลาสร้อยใช่ไหม ส่วนมากก็เป็นปลาสร้อยครับตัวก็ใหญ่หน่อยนะครับใหญ่อยู่ก็เหมาะการทำไปลาบนะฮะ อันนี้บ้านผมเรียกปลาข้อนะครับ <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ